ช่าง <coughs> ติดโครงนะครับ โครงฝ้านะตอนนี้ นะ ติดตั้งโครงฝ้านะครับ ดูนะครับ ดู ข้างในก็ ติดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเดินฝ้านะครับ ช่างไฟก็มาเดินแล้วนะครับเดินไฟเป็นจุดเป็นจุดไว้แล้วนะ นี่ฝ้านะครับ ติด แน่นนะครับ ติดฝ้าไว้ ก็เป็นพัดลมนะครับตัวนี้ ตัวนี้ปลั๊กตัวนี้เป็นพัดลมนะครับ โอเคนะครับดูข้างนอกกันดูอีกห้องหนึ่ง ข้างนอกครับตัวนี้นี่ห้องนี้นะครับ พรุ่งนี้ ช่างก็จะมาติดฝ้าแล้วนะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ช่างมาติดฝ้านะครับ วันนี้ช่างก็เดิน เดี๋ยวข้างนอกนะครับนิดนึงนะครับฝ้า แต่ว่าห้องโถงใหญ่ก็ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดฝ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ห้องโถงใหญ่ เดินฝ้าเดินไฟไว้เป็นจุดเป็นจุดแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างไฟกำลัง เดินไฟอยู่ห้องนั้นนะครับ แล้วข้างนอกนี่ครับ วันนี้ก็ ช่วงบ่ายนี่ก็ ช่างก็จะมาเดินฝ้าตัวนี้นะครับเดินโครง ฝ้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาติด ยังไม่เสร็จนะครับ โอเคนะครับ